สวัสดีจ้า อั่น ข้อยไปเฮ็ดงานมาเด้อจ้า ไปเฮ็ดงานมาแล้วบัดนี้หั้น ข้อย book หยุดสามอาทิตย์ ตั้งแต่มื้ออื่นวันจันทร์ แล้วก็ไอ้ แล้วก็ไอ้ จนถึงว่าวันที่ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบหก August คือเดือนสิงหาเด้อจ้า ก็กลับไปเฮ็ดงานซี้นะ หยุดสามอาทิตย์ โอ้ ข้อยมีแรงร้าย ตั้งแต่เขาเอา holiday ให้ ยังบ่ได้ อั่น จองหยุดเลย เพิ่งได้หยุดเด้อจ้า ข้อยเมื่อย ข้อย ข้อยสิได้นอนตื่นสาย เพราะว่าข้อยต้องตื่นตีห้าหรือตีห้าครึ่งตะ ตลอดจั่งซี้นะ เพราะว่าต้องเตรียมลุกขึ้นมา อั่น เตรียมของไปเฮ็ดงานเด้อจ้า นั่นแหละ เมื่อยก็สิได้พักสิได้ผ่อนแล้วบัดเนี้ย สวัสดีค่ะ อื ม
You like my nails?
<laughs> ไป อั่น ช็อปปิงไปได้ <laughs> อันเดียว เบิ่งแผ อั่น ไป อั่น ล้างจานออกไปเบิดเลยเล็บลูกสาวเฮ็ดให้ มือน่ะผู้ร้ายร้าย ตั้งแต่เฮ็ดงานเนี่ย คือแบบว่าเราเฮ็ดงานเราต้องล้างตลอดเด้อจ้า เหี่ยวย่นไปเบิด มื้อนี้คือสิหนาวหนาวลูก หนาวบ่ อือ
<laughs>
<laughs> หนาวไหมคะ
Is that?
หนาวไหม hot อยู่ มัน hot อยู่ลูก มันร้อนอยู่ ไปได้อิหยังมามื้อนี้นะ
Bunny, ippy, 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 ippy.
โอ้ย
I will show you my taxi dance.
No not taxi wait <laughs> wait มามีคุยกับ กับ เอฟ ซี ก่อน คุยกับผู้ชมก่อนนะคะ
I wanna do my,
ผู้ชมกี่คนก็ ไม่รู้ก็พูดไป
I wanna show them my taxi dance.
อืม มื้อนี้ อั่น ค่ำมาสิเย็นเย็นเด้อจ้า อั่น อั่น อ่า อุณหภูมิก็สิอันนั้น ลดลงแล้ว มันก็สิหนาวเด้บัดเนี้ย โอ๊ย อย่าฟ้าวหนาว อั่น ซื้อ อั่น ชุดว่ายน้ำก็ยังบ่ได้ใส่ อั่น ซื้อชุดไอ้ อั่น หน้าร้อนก็ยังบ่ได้ใส่ หนาวสิมาอีกแล้วเด้อจ้า ข้อยมางึดแรงหลาย เย็น ลมมาแล้วก็เย็นนะจ้า ก็เลยมากิน tea ข้างนอก เบิ่งดูนี่ ชาเขียว ชาเขียวเด้อจ้าเบิ่ง ชาเขียวนะคะ นั่นแหละ โอ๊ย เย็นเย็น ออกเย็นเย็นหนาวหนาว ลม อืม ได้หยุดงานแล้วเด้อจ้า โอ๊ย ดีอยู่ หยุดงานเขาก็ยังเอา อั่น จ่ายเงินอยู่จั่งซี้น่ะ เฮ็ดงานอยู่เนี่ยมันดีตรงนี้แหละ เวลาเราหยุดเราก็ได้เงินจั่งซี้นะ นั่นแหละ เฮ็ดไป เฮ็ดไปพอได้ อ๊ะ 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 โอ๊ย เล็บอิหยังกินผม โอ๊ย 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 อือ เหลืออันเดียว <laughs> เหลืออันเดียวก็เลยบ่แกะออก เดี๋ยวนางเสียใจ นางเพิ่งติดได้ อั่น ติดให้แล้วก็ไปเฮ็ดกับข้าวล้างจาน เหลืออันเดียว หนูเหลือกี่อัน เชก้าเหลือกี่นิ้ว มามีเหลืออันเดียว นิ้วเดียว only one มามี have left
<clears throat> There's new ones, sorry.
You
None more. There's only small ones.
Why? Yeah.
That's why I had to use a pinky one for my pinky finger.
Yeah. เบิ่งดูนี่เบิด <laughs> เบิดแล้ว มา มี
I gave her a lot and they're all gone now.
ก็มามีล้างจาน
<laughs>
มามี dishwash ใช่ไหม นั่นแหละล้างจานค่ะ อันนี้ล้างจานนะคะ นั่นแหละ สวยไหมถามก่อน สวยไหมคะ
สวยค่ะ
เขาพูดดีๆ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยบ่จ้า พูดดิ
สวยไปจ้า
สวย สวยบ่ <laughs> สวยบ่จ้า งามบ่จ้า เบิ่งดู ออกก่อน งามบ่จ้า
งามปะจ้า
<laughs> งามบ่จ้า บ่เบิ่ง
ดำปะจ้า
เอ้ย
My favorite one is the pinky.
สตรอเบอรี่
Your favorite one is the plain one. <laughs>
ร้อน โอ้ย เล่นกับลูก
Is it? Can you, is it five minutes?
Still hot มันร้อนอยู่ลูก มันร้อนอยู่
Pineapple crumble.
Go get it.
I can't cook it.
Yeah.
What, do you microwave it?
Why you put it in microwave อะจ๊ะ
I'll go read it.
ไปซื้อเค้กมาอัน อัน อัน อิหยัง Raspberry Raspberry Crumble ว่าซั้น เออ มันคล้ายๆพายนั่นแหละ แต่มันเป็น crumble เอ่อ แซ่บว่าซั้น สิกินอยู่โรงเรียนมันแซ่บว่าซั้น ซื้อมาจากอัน Marks Spencer โอ๊ย ซั้นดอกไป เอา อยากกินก็กิน อัน มันเป็นอัน อ่า ช่วงปิดเทอมเขาเด้อจ้า ตามใจเขาหน่อยหนึ่งแหน่ เดี๋ยวมัน อั่น ไอ้ อยากกินหยัง ถ้ากินหยังอันที่ดีดีนะก็สิซื้อให้จั่งซี้นะ โอ๊ย มันก็ดีเบิดซุอย่าง มัน มันจับเอาทุกอย่าง ก็ต้องเขียวย่างก่อนเด้อจ้า อิหยังของมันแพงเนาะ นางจับเอา จับเอา จับเอา ว้าย นั่นแหละ โอ๊ย ข้อยได้หยุดแล้วซุมเจ้า ข้อยได้หยุดแล้ว ข้อยบุกหยุดแล้ว งานหั้นน่ะ มื้อนี้มื้อสุดท้าย มื้อวันอาทิตย์ ก็เลยแบบมาเฮ็ดคลิปให้ฟัง ข้อยก็สิมีเวลาแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ ไปมาเบิ่ง มา มาเบิ่งต้นมะเขือเทศข้อย ต้นมะเขือเทศข้อยงามงาม อืม
I lost the nail.
อือ ต้นมะเขือเทศข้อยเด้อนี่นะ นะ
I lost the nail.
สวยมากเลยต้นใหญ่ๆ บ่คิดว่ามันสิงามปานนี้เดะนี่นะ
I lost the nail.
ป๊าด มันเป็นต้นเหี่ยวเหี่ยวจั่งซี้แหละ เบิ่งเด้อ มันเป็นต้นเหี่ยวเหี่ยวจั่งซี้แหละ ก็เลยดึงออกมาแล้วก็มาใส่ใส่นี่ สวยเฉย ว้าย ฝีมือข้อย บ่ดอกมันเป็นปุ๋ยของปู่ปีที่แล้ว ปู่ปีที่แล้ว ปู่เฮ็ดก็เลยเก็บไว้ว่า เออ เลาซื้อมา อั่น อันปุ๋ยดีจั่งซี้น่ะ ก็เลยเก็บไว้ ก็เลยมาปลูกบักเขือเทศต่อจั่งซี้นะ ไปละบัดนี้ข้อยอัปเดตมาให้ฟัง ข้อยได้หยุดงานแล้วซุมเจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อว่าสิไปไสแหน่